เลสิก 101 เป็นการให้ความรู้ของคนที่ยังไม่รู้จักเลสิกเลยว่ามันคืออะไร โดยการตั้งคำถามค่ะ แล้วก็ตอบให้สั้นง่าย ให้เข้าใจง่าย เรามาฟังกันเลยค่ะว่าเนื้อหาเกี่ยวกับเลสิก 101 นั้นจะมีอะไรบ้าง
คนที่เป็นต้อหินหรือโรคตาอื่นๆ สามารถทำเลสิคได้หรือไม่
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะ เราคงจะต้องมาตรวจกันอย่างละเอียดว่าโรคของคุณนั้นเนี่ยเป็นระยะไหน สมมติว่าถ้าเป็นต้อหินแล้วเป็นเยอะมาก จนกระทั่งเสียคุณสมบัติที่ดีของลานสายตา คือลานสายตาแคบมากๆ อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าเป็นต้อหินแบบเริ่มต้นควบคุมได้ด้วยยา การทำเลสิกก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด จะเห็นว่ามันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคที่เราเป็น แล้วก็มีการพูดคุยกับคุณหมอที่ดูแลโรคของเราอยู่รวมทั้งหมอเลสิก เพื่อการวางแผนร่วมกันในการรักษาหรือดูแลตาคุณนะคะ
เลสิคจะมีผลต่อการใช้สมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ในระยะยาวหรือไม่
การทำเลสิกไม่มีผลต่อการใช้คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนในระยะยาว แต่ในช่วงแรกที่หลังจากทำอะค่ะ บางทีเราอาจจะต้องปรับในเรื่องของระยะใหม่ที่เกิดขึ้น บางคนที่สายตาสั้นมากๆ เคยใช้ระยะที่ค่อนข้างใกล้ ในตอนนี้ก็อาจจะต้องยืดออกไป ระยะเป็นเรื่องสำคัญที่คุณต้องปรับตัวนะคะ ระยะใหม่ อันที่2ก็คือว่าเราจะสามารถใช้ตาได้ตามปกติเลย หลังการทำเลสิกไม่ต้องห่วง เรื่องของการใช้จอ เรื่องของการใช้สมาร์ทโฟน ทีนี้มันมีข้อหนึ่งที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยหมอตาเขาอยากให้พวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนไข้เลสิกหรือไม่ใช่คนไข้เลสิกทำในการใช้จอก็คือกฎของตัวเลข 20 20 20 นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนไข้เลสิกหรือไม่ใช่ก็ตาม ถ้าเราใช้จอต่างๆ ใช้สมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยเราจะต้องพัก 20 วินาทีหลังการใช้ทุก 20 นาทีนะคะ โดยการมองไกลไป 20 ฟุต ทำอย่างนี้ให้ได้จะทำให้ทุกคนเนี่ยตาดีเลยนะคะ
ต้องมีการตรวจสอบอะไรบ้างก่อนตัดสินใจทำเลสิค
หลักๆก็คือตรวจสอบกระจกตานี่แหละค่ะว่ากระจกตานั้นมีความหนาเพียงพอไหม และรูปร่างของกระจกตานั้นเนี่ยรูปร่างแข็งแรงไม่มีสิทธิ์ที่จะโก่งหรือเปล่า เราจะต้องตรวจสอบลูกตาว่าลูกตาเนี่ยไม่มีโรคอะไรที่เป็นข้อห้าม หรือว่าโรคตานั้นเนี่ยรุนแรงจนไม่ควรจะทำตาแล้วนะคะในที่นี้ถ้าเรามาดูการตรวจตาก่อนทำเลสิกก็คือวัดสายตาละเอียดเลยเพื่อดูค่าสายตา ดูความหนากระจกตา ขยายม่านตาดูว่าด้านหลังลูกตาเป็นอย่างไรนะคะ มีผังผืดที่จุดรับภาพหรือเปล่า จุดรับภาพโอเคหรือเปล่า คือการตรวจตาละเอียดนะถ้าเราตรวจตาละเอียดได้ดีเนี่ยเราก็ถึงจะรู้ว่าคุณเหมาะกับการทำหรือเปล่านะคะ อันนี้สำคัญที่สุด เพราะนั้นเราตรวจสอบอะไรบ้าง เราตรวจสอบองค์ประกอบลูกตาอย่างละเอียดเลย
ผลลัพธ์จากการทำเลสิคจะอยู่ตลอดไปหรือไม่
โอ้ชอบมากคำถามนี้ก็แปลว่าสายตาเราจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าใช่ไหม ในช่วงแรกๆหลังทำเลสิกตาจะค่อนข้างไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะคะในตำราเนี่ยมีการพูดถึงคำว่า myopic regress หรือการเปลี่ยนแปลงหลังจากทำเลสิกไปประมาณเกิน 7 ปีขึ้นไป เราอาจจะมีสายตาสั้นขึ้นได้ตามธรรมชาติของตาเรานะคะแต่ทีนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยจะต้องยอมรับว่ามีการใช้จอเยอะขึ้น พอมีการใช้จอเยอะขึ้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนสายตาสั้นขึ้นได้ง่าย จากการจ้องเพ่งหนักมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากสายตาสั้นขึ้น ก็เห็นจะต้องรู้จักพักการใช้บ้าง น่าจะดีก็จะทำให้ตานิ่งอยู่ได้นานนะคะ
แล้วถ้าเกิดมีความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราสามารถทำใหม่ได้อีกหรือไม่
การที่เราจะเติมเลเซอร์หรือทำเลเซอร์เพิ่ม ก็กลับมามองที่การทำเลสิกว่าใช้อะไร ก็คือเราต้องมีกระจกตาที่หนาเพียงพอ และรูปร่างกระจกตานั้นไม่เป็นปัญหา ก็สามารถเติมได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นหมอแนะนำว่าให้มาพูดคุยกับหมอก่อน เพราะว่าการที่สายตาเหลือในบางกลุ่มอายุเนี่ยจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้ เช่นสายตาสั้นน้อยๆในกลุ่มอายุที่มีสายตายาวแล้ว ถ้าไม่ได้ลำบากจนเกินไป สายตาสั้นนั้นอาจจะมาช่วยตัดช่วยอ่านโดยไม่ต้องใช้แว่นได้นะคะ ถ้าสมมติเราทำไปนานๆแล้วมีการเปลี่ยนแปลงของสายตา แนะนำให้มาเจอกันเลยค่ะ แล้วก็มาดูซิว่าสายตาที่เหลือนั้น ถ้าเก็บไว้จะมีประโยชน์หรือเปล่า ถ้ามีประโยชน์ก็เก็บไว้ แต่ถ้าไม่มีประโยชน์แล้วกระจกตาหนาเพียงพอการใช้ชีวิตลำบากก็เติมเลเซอร์เลยค่ะเลสิก 101 เป็นความรู้ของเลสิกพื้นฐานที่อยากจะให้เราเนี่ยเข้าใจง่าย หวังว่าเลสิก 101 คงจะมีประโยชน์และทำให้คุณเข้าใจเลสิกมากขึ้นนะคะ